กลับมาพบกับ มายมิตซูนะคะ เมื่อเช้าไปส่งรถที่นครนายกมาแล้ว เดี๋ยวกลับมาถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ด้านหน้าอาจจะดูธรรมดา แต่เดี๋ยวพาไปดูค่ะด้านหลังมีไฮไลท์แน่นอน เพราะว่าไม่เคยลงคลิปรีวิวชุดแต่งอันนี้เลยเดี๋ยวมายพาไปดูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวมิราจออโต้เริ่มต้นนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท สีเทาเป็นสีเทาใหม่นะคะ สีเทากราไฟต์ด้านหน้าใส่เป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงา แล้วก็เดินสติกเกอร์สีแดงแบบนี้นะคะ ไฟที่เห็นด้านซ้ายขวานี้ก็คือเป็นไฟ daylight สองฝั่งนะ สตาร์ทรถก็ติดเลยนะคะสำหรับตัวออโต้เริ่มต้นเนี่ย กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมตัดสีดำเงาแบบนี้นะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบธรรมดานะ ไฟแบบฮาโลเจนจะไม่เหมือนตัวท็อปนะคะ ที่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ขยับมาในส่วนตัวด้านข้างค่ะสำหรับล้อตัวนี้ลูกค้า request ขอเป็นสีออกทองทองหน่อยเนอะก็ จัดล้อทองให้เลยเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ตัวนี้เปลี่ยนจากขอบ สิบสี่ เป็น สิบห้า ให้นะคะน็อตเลือกเป็นสีแดง พร้อมคาลิปเปอร์สีแดงให้เข้ากับตัวเนี้ยตัวปั๊มที่มันเป็นสีแดง อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าสายซิ่งนะคะลูกค้าน่าจะชอบซิ่งๆนะป่ะ ก็ในส่วนด้านข้างก็จะมีตกแต่งคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ ให้รับกับตัวด้านหน้า แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับตัวท้ายจะพาไปชมอันนั้นแดน ตัวนี้เลย ลูกค้าไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะว่าไม้เพิ่งติดเป็นคันแรกเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นท่อท่อหลอกแบบท่อเดี่ยวแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็สีแดงตรงเนี้ย ชิ้นใหญ่แบบ ใหญ่มากเลยนะเนี่ยรถดูแบบสปอร์ตเลย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ตัวนี้ก็คล้ายๆท่อไอเสียแบบท่อหลอกแหละ แต่ก็ถือว่าหล่อแบบแปลกตาดีเนาะป่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะสำหรับตัวนี้ อ่าด้านในก็จะเป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะคะ มีปุ่ม Entertainment บนพวงมาลัยให้ หน้าจอก็เป็นหน้าจอวิทยุระบบสัมผัสนะคะ นี่ครบครันเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้า สำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรหามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้มาสอบถามโปรโมชั่นกันได้ เดี๋ยวคันนี้ก็จะไปส่งที่ระยองวันจันทร์นี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย